นี่เป็นการทำ เอ่อ ก๋วยจั๊บญวนเส้นสดนะครับ หัตถกรรมล้วนๆนะเพื่อนๆ
มือล้างสะอาดแล้วนะจ๊ะ
มือก็ล้างสะอาดแล้วนะ ก่อนที่จะมาขยำแป้ง นวดแป้งนี่
จะได้ไม่ติด จุ่มกัน ทำทีละน้อย
ทำทีละน้อยนะครับ ทีเหลือก็คุมไว้ก่อน โอเค
ไม่เน้นสวย
ตอนนี้เราก็ต้มน้ำ อ่า เขาเรียกว่าน้ำ น้ำ น้ำซุปหรือเปล่า กำลังต้ม รอให้มันเดือดนะเพื่อนเนาะ เราก็จะเอาเส้นก๋วยจั๊บมาต้มใส่ เอากระดูกหมูใส่นะเพื่อนเนาะ ถ่ายยากนิดนึง เพราะว่ามันถ่าย อ่า มือเดียวเนาะ อีกมือหนึ่งก็ ล้วงกระดูกหมูจากถุงพลาสติก นะ เอากระดูกหมูเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็ต้องปิดฝาไว้นะเพื่อนๆ รอให้น้ำซุปเดือดก่อนเนาะ อืม หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ ก๋วยจั๊บญวนเส้นสด ฝีมือของคุณศรีภรรยา นี่นะฮะ เส้นสดเนาะ ปั้นแป้งกับมือเพื่อนๆดู ดูครับ โอ้โห เส้นใส น่าอร่อย มา เรามากินกันเพื่อนๆ